ตอนนี้นะคะหนูกำลังจะกลับบ้านเนาะค่ะทุกคน คือวันนี้หนูสอบเสร็จแล้วนะคะ คืออายเขินๆนิดนึง
เขินทำไมอ่ะ
อายอายเขินๆนิดนึงนะคะ
เอออายอายเขินเขินทำไมอ่ะ
คือคือหนูเก็บไว้ในใจคนเดียวอะ
จะอายจะเขินทำไมอ่ะ
ค่ะ ก็พูดออกมาตอนนี้แหละค่ะ
อายใครเขิน
ขอให้กดไลค์ช่องสามไข่สุดซ่าของหนูด้วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ทำคลิปอีก ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ขอให้หนึ่งหมื่นก่อนนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นก่อน ถึงหนูจะได้มาทำคลิป แม่ตอนนี้กี่พันแล้วอะ
หกร้อย
ตอนนี้หนูหกร้อยอยู่เลยอะค่ะ
อืม
หนูก็พยายามทำคลิป
คนหนอน
นะคะ